สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่งานวิจัยในชั้นเรียนในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาการเรียนการสอน เรื่อง กระดาษทำการใบตรวจนับเงินสดย่อย ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 2/3 สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีชัยบาดาล ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 ค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรา จงจอหอ ครูผู้สอนสาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีชัยบาดาลค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญ 1. บรรยากาศ การจัดการเรียนรู้เป็นการจัดบรรยากาศกิจกรรมสื่อและสถานการณ์ต่างๆนะคะ ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ทันยุคทันสมัย Society 5.0 นะคะ การเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เลือก ตัดสินใจที่จะเรียนในเนื้อหาที่ตัวเองสนใจและเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้เรียนนะคะ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ฝึกความคิดนะคะ และก็ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อพัฒนาทักษะการจัดทำกระดาษทำการใบตรวจนับเงินสดย่อย ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 2/3 สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีชัยบาดาล ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 และ 2 เพื่อประเมินความพึงพอใจของการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ ระเบียบวิธีวิจัยนะคะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการวิจัยได้แก่นักศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 2/3 สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีชัยบาดาลนะคะ จำนวน 35 คน กลุ่มตัวอย่างนะคะ ใช้วิธีเจาะจงค่ะ จำนวน 20 คนค่ะ เพราะฉะนั้น 15 คนนี้ก็จะเป็นแกนนำในการช่วยสอนเพื่อนค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ขั้นนะคะ ขั้นเตรียม ขั้นดำเนินการ และขั้นสรุปนะคะ ขั้นเตรียมก็จะเป็นการชี้แจงวัตถุประสงค์ขั้นตอนต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอนแบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ ขั้นดำเนินการก็คือ 1. แบ่งกลุ่มนะคะ มีแกนนำทั้งหมด 15 คน แล้วก็กลุ่มตัวอย่าง 20 คนนะคะ แบ่งออกเป็นกลุ่มเท่าๆกันเลยนะคะ และ 2. ผู้วิจัยเนี่ยจะต้องประเมินทักษะการจัดทำกระดาษทำการใบตรวจนับเงินสดย่อยหลังเรียนด้วยแผนที่วางไว้นะคะ ขั้นสรุปนะคะ ผู้วิจัยก็จะนำผลที่ได้จากการประเมินทักษะการจัดทำกระดาษทำการใบตรวจนับเงินสดย่อยและแบบสอบถามมาวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่ใช้นะคะ 1. วิเคราะห์ประเมินทักษะกระดาษทำการใบตรวจนับเงินสดย่อยก่อนเรียนและหลังเรียนในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ โดยใช้ค่าเฉลี่ยนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและค่า t-test ค่ะ 2. วิเคราะห์ความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการจัดการเรียนรู้รูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ ใช้ค่าเฉลี่ยนะคะ และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่ใช้ ผลการวิจัยในตารางที่ 1 จะเป็นคะแนนผลการประเมินทักษะ การจัดทำกระดาษทำการใบตรวจนับเงินสดย่อยนะคะ จะวัดทั้งหมด ทักษะใน 7 ด้านนะคะ ทั้งก่อนจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน และหลังจากจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนแล้วนะคะ จากตารางที่ 1 พบว่านักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 2/3 มีคะแนนผลการประเมินทักษะการจัดทำกระดาษทำการใบตรวจนับเงินสดย่อย ด้วยการจัดการเรียนรู้รูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ ก่อนเรียนมีค่าคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 4.95 ค่ะ และหลังเรียนมีค่าคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 9.22 ค่ะ ค่ะ ตารางที่ 2 นี้เป็นการเปรียบเทียบผลการประเมินทักษะการจัดทำกระดาษทำการใบตรวจนับเงินสดย่อยก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ โดยการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ ตารางที่ 2 พบว่าภายหลังจากการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนไปแล้วเนี่ย นักศึกษาเนี่ยมีคะแนนในการประเมินทักษะการจัดทำกระดาษทำการใบตรวจนับเงินสดย่อยเนี่ยสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ค่ะ ตารางที่ 3 เป็นความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ นักศึกษาพึงพอใจมากที่สุดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.55 นะคะ ก็คือเพื่อนผู้สอนเนี่ยทำหน้าที่ด้วยความเต็มใจเต็มศักยภาพนะคะ พึงพอใจรองลงมาอันดับที่ 2 มีด้วยกัน 3 ข้อนะคะ ก็คือการแบ่งกลุ่มผู้สอนและผู้เรียนมีความเหมาะสมเท่าเทียมกันนะคะ เพื่อนผู้สอนถ่ายทอดความรู้ได้เข้าใจง่ายนะคะ และผู้เรียนเกิดทักษะความเข้าใจในเรื่องที่เรียนได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.50 ส่วนข้อที่พึงพอใจน้อยที่สุดจัดเป็นอันดับที่ 10 นะคะ ก็คือระยะเวลาในการเรียนรู้มีความเหมาะสม ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.25 ค่ะ อภิปรายผล จากการจัดการเรียนการสอนแบบเพื่อนช่วยเพื่อน นักศึกษามีคะแนนทักษะการจัดทำกระดาษทำการใบตรวจนับเงินสดย่อยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 05 ทั้งนี้ผู้วิจัยได้ทำตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ 3 ขั้นตอนนะคะ ก็คือ 1. มีการมอบหมายหน้าที่การเป็นผู้สอนเพื่อนนะคะ ผู้วิจัยได้เล็งเห็นถึงนักศึกษาแกนนำที่มีจิตอาสาในการรับบทบาทผู้สอนนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการสอนเพื่อนในฐานะผู้สอนเนี่ยต้องมีการชี้แจงกติกาทำทุกอย่างตามแผนที่วางไว้ตามขอบข่ายเวลานะคะ และ 3. การสรุปกิจกรรมเนี่ยนะคะทำเพื่อนผู้สอนเนี่ยทำหน้าที่ประเมินคะแนนทักษะการจัดทำกระดาษทำการใบตรวจนับเงินสดย่อยของผู้เรียนนะคะ แล้วเพื่อนผู้เรียนเนี่ยก็จะมีการประเมินความพึงพอใจผู้สอนตอบกลับด้วยแบบนี้นะคะ นักศึกษามีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้รูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน โดยมีคะแนนเฉลี่ยภาพรวมอยู่ในระดับมากนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากผู้สอนได้เล็งเห็นว่าวิธีการเพื่อนช่วยเพื่อนเสมือนการได้ปลดล็อกความหวาดกลัวการถามนะคะ ในเนื้อหาที่ผู้เรียนอาจจะไม่เข้าใจไม่กล้าถาม ถ้าเปลี่ยนบทบาทเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนเขาก็จะกล้าที่จะซักถามมากยิ่งขึ้นเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ ข้อเสนอแนะในการวิจัย ข้อเสนอแนะจากการวิจัยครั้งนี้นะคะ 1. ในการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน ครูผู้สอนอาจจะต้องขยายเวลาจากเดิมให้สอดคล้องกับกิจกรรมนะคะ 2. ในการนำเสนอผลงานของนักศึกษาในแต่ละกลุ่มเนี่ยควรมีระยะเวลาที่ชัดเจนนะคะ หรืออาจจะใช้นโยบายงดใช้เครื่องมือสื่อสารชั่วคราวขณะที่เพื่อนนำเสนออยู่นะคะ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งต่อไป 1. ควรมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนให้มีความหลากหลายนะคะ หรืออาจจะใช้เกมเข้ามานะคะ เพื่อให้การเรียนรู้เนี่ยมีความน่าสนใจมากกว่าเดิมอีกนะคะ แบบนี้เป็นต้น ค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรา จงจอหอ ขอจบการนำเสนองานวิจัยในชั้นเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ